สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมีนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีมีน วันเกิดไทย วันเกิดตะวันตก อ่า ตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูเอาไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ อ่า เดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนาระมัดระวังภัยเกี่ยวกับทางน้ำและแผ่นดินไหวนะ รวมถึงฟืนไฟนะคะ อ่า มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายนนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะ สี่เหรียญ Queen of Pentacles สองไม้เท้า การเงินมันนิ่งสนิท นิ่งสนิท เอ่อ นิ่งสนิท นิ่งสงัด รอเงินก้อนอยู่ใช่ไหมคะ อืม หนึ่งถ้วย หอรอเงินก้อน รอคู่ รอข่าวสาร รอ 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 แล้วรอเล่านะคะ สิบถ้วย เออ มา บางครั้งเนี่ย เรา เรารอคอยนานๆเนี่ย มันก็ต้องมีสุขสมหวังบ้างแหละเนาะ เออ ถ้าจะให้รอตลอดไปมันก็คงไม่ไหวมะ อืม คุณน่ะ รอคอยจนรู้สึก <laughs> เซ็งเป็ดแล้วปะ อืม ถ้าหมายมองว่าคุณน่าจะรอคอยความรักของคุณอยู่ รอคอยคู่ครองของคุณ รอคอยอย่างตั้งมั่น รอคอยอย่างมุ่งหวัง รอคอยว่าเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่ เขาจะมาชัดเจนกับคุณเมื่อไหร่ เขาจะมาแต่งงานกับคุณเมื่อไหร่ เขาจะมาสร้างครอบครัวเมื่อกับคุณเมื่อไหร่ เอ่อ รอข่าวสารจากเขาอยู่ เพราะก่อนหน้านั้นดูเหมือนว่าเขาจะ ค่อนข้างจะนิ่งๆนะ นิ่งๆเงียบๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างในชีวิต บางครั้งคนเราเนี่ยมันมี มันมีเหตุพลิกล็อกได้เสมอ The Tower แม้แต่ตัวคุณเองก็ตามเนี่ย มันมี มันมีเหตุพลิกล็อกได้ เขาอาจจะมีเหตุการณ์ปุบปับเกิดขึ้นเกี่ยวกับธุรกิจก็ดี เกี่ยวกับครอบครัวก็ดี เกี่ยวกับอะไรก็ดี แล้วอาจจะทำให้ อ่า การติดต่อสื่อสารกับคุณน่ะมันหยุดชะงักไปช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงหนึ่งแล้วคุณแล้วเขาอาจจะไม่ได้มาอธิบายเหตุผลให้คุณฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือเขาอาจจะยังกำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องราวธุรกิจปัญหาครอบครัวของเขาอยู่ก็ได้ไง หรือนั่นอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ เออ ดังนั้นแต่ดูแล้วเหมือนคุณกำลังรอคอยอยู่มากกว่า และเขาคงน่าจะมีปัญหาอยู่นะคะ แต่ปัญหาของเขาคุณก็ต้องให้เวลาเขานะคะ ในการเคลียร์ ในที่สุดแล้วแม่บอกว่าเดือนนี้สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องของความรัก ไม่บอกว่าจะสมหวังนะคะ เขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณแบบฉับพลัน ฉับพลันนะ หลังจากที่เขาแก้ปัญหาอะไรของเขาเสร็จ แม้แต่การเงินการทองที่คุณรอคอยเงินก้อน บางคนลงทุนไปอะ ลงทุนไม่ใช่ลงทุนในประเทศนะ อาจจะลงทุนต่างประเทศแล้วลงทุนเป็นแบบเครือข่าย เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ลงทุนไปหลายปีแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็รอคอยเงินอะ รอคอยเงินก้อนอยู่ มันไม่ได้สักทีใช่ปะ รอคอยข่าวสารจะได้จะได้ก็ไม่ได้ จะได้จะได้ก็ไม่ได้นะ คุณก็เลยรู้สึกแบบ อืม มันยังไงกันเนี่ยใช่ไหมคะ บางคนก็รองานอยู่สมัครงานทิ้งไว้ ทำไม ทำไมมันไม่เรียกสักทีหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวดูซิว่าเดือนนี้จะได้ไหมสุขสมหวังไหมในเรื่องของเงินและงานนะ คุยเดี๋ยวเดวิลมาเลยอะ เก้าไม้เท้า The Emperor ห้าไม้เท้า อืม The Moon ว้าย Knight of Cups เดี๋ยวนะ ถ้าคุณกำลังรอคอยเงินก้อน เงินก้อนใหญ่ที่คุณลงทุนไป ให้ระมัดระวังการถูกโกง การถูกหลอกลวงนะคะ ถ้าเงินนั้นเป็นการลงทุนกับการต่างชาติต่างประเทศ กับคนต่างถิ่นแดนไกลที่เป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆ ให้ระมัดระวังเดือนนี้อาจจะมีปัญหาการทะเลาะ การมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์กันอย่างหนักหน่วงนะ ในเรื่องของเงิน เงินก้อนนะคะ เปอร์เซ็นต์สูงนะคะ เปอร์เซ็นต์สูง ถ้าคุณเคยลงทุนไว้แล้วรอมาหลายปีแล้วมันยังไม่ได้นะ ถ้าตามหน้าไพ่เขาบอกว่าคุณไม่ต้องไปรอแล้ว แล้วคุณก็ไม่ต้องไปลงทุนเพิ่มแล้ว เพราะว่ามันเป็นแก๊งมิจฉาชีพ มันเป็นแก๊งหลอกลวง คุณมีเกณฑ์จะเสียเปล่าได้ ถ้ายังไงเขาบอกว่าให้รวมกลุ่มเนี่ย การไปฟ้องร้องจะดีกว่า จะดีกว่านะ เออ แล้วบางคนเนี่ยให้ระมัดระวังในเดือนนี้การมีปัญหากับเจ้านายผู้ใหญ่ได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีปัญหามาก่อนหน้านั้น ทะเลาะวิวาทกับเจ้านายผู้ใหญ่ก็ได้เนอะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดอึมครึมเนี่ย อืม แล้วคุณอาจจะรอการเปลี่ยนแปลง รอการโยกย้าย รอการไปที่ใหม่ ถามว่าจะได้ไหมได้นะ คุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายไปที่ที่มันดีกว่าเนี้ย มันเหมือนสภาวะแวดล้อมที่ทำงานคุณอยู่ตรงนี้มันมีแต่คนหน้าไหว้หลังหลอกอะ หรืออยู่ในแวดวงของธุรกิจสีเทา ธุรกิจที่ต้องใช้อำนาจทางการเมือง อำนาจคนใหญ่คนโตที่มากดดันที่มาโกงกันอยู่อะ มันเหมือนสถานที่ตรงนี้มันไม่เหมาะกับคุณนะคะ แม่หมอมองว่า เอ๊ะ คุณกำลังมองหาตัวเองที่จะดีดตัวออกไปจากตรงสังคมตรงนี้ ดีดตัวได้ไหมได้นะคะ คุณจะดีดตัวสำเร็จอยู่ค่ะ คุณจะได้ไปในที่ที่ ที่ที่คนที่มันมีศีลธรรมกว่านี้ คนที่มันดีกว่านี้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ อืม ในเรื่องของความรักก่อนหน้านั้น อาจจะเป็นรักสามเศร้าไหมอ่ะ เออ อาจจะมีการทะเลาะกันในเรื่องของรักสามเศร้า การถูกหลอกถูกลวงมา เออ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ มันเหมือนกับวิบากกรรมในเรื่องความรักเนี่ยมันจะจบสิ้นแล้วคุณมีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่นะคะ พบรักใหม่จากต่างถิ่นแดนไกลนะ รักของคุณจะเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนาต่างวัยกับคุณก็ดี แต่เป็นหนุ่มรูปงามสาวรูปสวย เป็นคนที่มีฐานะ เป็นเศรษฐีนีก็ได้ เป็นเจ้าสัวก็ได้ หรือเป็นคนที่มี อ่า สถานะทางการงานที่มั่นคง มียศศักดิ์มีอำนาจ ใหญ่โตพอสมควรนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่แบบปุบปับ คือเลิกกับคนเก่าก็เลิกปุบปับ เจอคนใหม่ก็เจอปุบปับอะ ประมาณนั้น เขาบอกว่าดวงคนเราเนี่ย เวลาเราหลุดจากคู่กรรมเนี่ย คู่บุญบางทีมันต่อจ่อคิวเข้ามาทันทีก็ได้นะ บางทีจิตเราวางจากคนเก่าได้ เหมือนปิดประตู ปิดประตูคู่กรรมอะ ประตูบุญมันก็เปิดทันที คุณก็ได้เจอเจอคู่ใหม่ทันที ก็เป็นได้นะ แต่ จุดเด่นของคู่ของคุณนะ นอกจากเป็นคนที่มีอำนาจแล้วเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ ขี้หึงขี้หวง ขี้สั่งการ ขี้ควบคุม สักหน่อยหนึ่งนะ ขี้จุกขี้จิกอะค่ะ <laughs> อันนี้คุณอาจจะต้อง อาจจะต้องไปปรับอารมณ์กันเองนะคะ บางคนขี้หึงขี้หวงมาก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  กระดิกออกไปไหนไม่ได้เลย จะไปร้านเสริมสวยยังต้องจ้างช่างเสริมสวยมาที่บ้านแทน ไม่ให้ออกไปพบใครเนี่ย เออ ก็มีนะ แล้วของคุณก็มีเกณฑ์นะจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ คือขี้คิดมาก ขี้หึงขี้หวงอ่ะ หาเรื่องได้ตลอดอ่ะ ดูเหมือนจะมีความสุขแต่ดูจะเครียดกังวลมากกว่านะ ห้าถ้วย อืม Knight of Wands เนี่ย เห็นไหม ความรักของคุณที่คุณรอคอย รอคอย รอแล้ว รอเล่าเนี่ย อ่า เขามีเกณฑ์จะเดินทางมาหาคุณละค่ะ เดือนนี้นะ มีเกณฑ์จะสุขสมหวังในเรื่องของความรักแหละ ก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะมีประเด็นดราม่า การทะเลาะกัน การจบสิ้นกัน การอะไรก็แล้วแต่ เออ ในเดือนนี้แม่หมอเห็นการที่จะได้มาคืนดีกันอะ <coughs> คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นแดนไกล อาจจะไปกับคู่ของคุณกับความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยเนี่ยคู่มารับแล้วก็แต่งงานสร้างครอบครัวแล้วไปกับเขาเลยค่ะ ย้ายไปต่างถิ่นแดนไกลเลย หรือมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่นะ งานใหม่ที่ต้องไปต่างถิ่นแดนไกลไม่ได้อยู่กับที่นะคะ บางคนอาจจะได้ออกจากงานหรือถูกโยกย้าย อ่า หรือบรรจุที่อื่นก็แล้วแต่ มีเกณฑ์ได้ย้ายไปนะคะ ย้ายแล้วดีขึ้นนะ นายออฟขับย้ายแล้วดีขึ้น มันสภาวะแวดล้อมไม่ได้แย่ไปกว่าเดิม เพราะไอ้ที่คุณอยู่ตรงนี้แม่บอกก็ว่ามันก็แย่สุดขีดอยู่แล้วแหละ คือต่อให้มันไปที่ใหม่ถ้ามันจะแย่กว่านี้มันคงไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้แล้วอ่ะ มันเหมือนกับ คนเราถ้าทุกข์ถึงที่สุดแล้วไปเจอความทุกข์มันก็แค่นั้นไง เพราะมันก็ทุกข์ที่สุดอยู่แล้วอ่ะ เออ แค่นั้นอ่ะ คือมันก็ไม่สามารถเพิ่มความทุกข์อะไรให้คุณได้อีกแล้ว มันมีแต่สภาวะที่มันจะดีขึ้นนะ แปดดาบดูสิ มีแต่ความอึดอัดความอึมครึมเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เขาบอกว่าปัญหาบางอย่างของคุณนะมันต้องใช้ใช้เวลาในการแก้ไขนะคะ ปัญหาบางอย่างคุณไม่จำเป็นต้องแบกไว้กับตัว เพราะบางปัญหาไม่ใช่ว่าคุณจะกระโดดเข้าไปแก้ไขได้ในเวลานั้น บางทีมันก็ต้องใช้เวลาและให้มันค่อยๆแก้ไขไปตามกาลเวลาของมันเอง นะ เขาถึงบอกว่าเฮ้ยปล่อยวาง เอาปัญหาไว้ข้างหน้าค่ะ บางอย่างมันก็ใช้เวลาของมันเอง อืม โอ้ยแปดดาบห้าดาบ แม่หมอมองว่าเดือนเดือนเนี้ยหรือที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะโดน โดนคนบีบเค้นเรื่องการงาน โดนคนใส่ร้ายใส่ความ บางคนก็โดนคุณไสยมนต์ดำนะคะ โดนภูตผีวิญญาณ หรือโดนคนมีอิทธิพลข่มขู่ โดนคนมีอิทธิพล เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงดีนะ นอกจากข่มขู่แล้วก็ใส่ร้ายใส่ความคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัด ไม่มีทางออก เหมือนถูกขังเอาไว้อะ เหมือนทำให้ชีวิตคุณมีแต่ความอัดอั้น ความโดดเดี่ยวนะ ความอ้างว้างและความอึดอัด แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะ เดือนนี้ของคุณ คุณมีเกณฑ์จะได้หลุดพ้นจากสภาวะตรงนี้นะ อืม จะได้โยกย้ายไปทางไกลอ่ะ หลุดจากคนที่ทำให้คุณอึดอัด หลุดจากคนบ้าอำนาจ หลุดจาก ธุรกิจสีเทา หรือคนที่มัน คนที่มันจิตใจไม่ดีอ่ะ The Devil อ่ะ คนกิเลสหนา เราเรียกว่าคนกิเลสหนาละกัน คุณจะหลุดพ้นจากคนกิเลสหนา คนเหล่านี้ ต้องบอกว่าคนเหล่านี้ เพราะมันเป็นกลุ่มก้อน มันไม่ใช่คนเดียว เหมือนคุณอยู่ในสภาวะที่ เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นหงส์อ่ะ คุณล้อมรอบไปด้วยอีกา อืม แต่เดือนนี้คุณจะหลุดออกมาจากฝูงอีกานั่นไง กลับไปอยู่ที่ฝูงหงส์ของคุณนะคะ อือฮึ สี่ถ้วยเพียงแต่คุณยังนึกไม่ออกว่าคุณจะตัดสินใจไปทางไหนดี ใช่ไหม เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ชุดใหม่นะ เพราะรู้สึกว่าคนราศีมีน ไม่รู้เป็นดวงชะตาของใครนะ ดูอึดอัดใจจังเลยอะ ดูอึมครึม ดูเครียด ดูอึดอัด บางทีคุณอาจจะโดนคนมี มียศศักดิ์โดนคนมีอิทธิพลน่ะ ควบคุมข่มขู่คุณเอาไว้ไง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแย่บางคนมีคนรักแต่คนรักเป็นคนที่มีอำนาจมากๆ แล้วเป็นคนที่จิตใจแบบวิปริต ในเรื่องของทางเพศก็ได้นะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อแย่กับสภาวะตรงนั้น แล้วคุณอยากจะหลุดพ้นจากตรงนั้น แต่คุณยังนึกไม่ออกว่าคุณจะออกมาได้ยังไง คุณจะไปทางไหนดีหรือเปล่า หรือคุณกำลังรอใครสักคนหนึ่งที่จะมาปลดปล่อยชีวิตคุณมาช่วยดึงคุณออกจากจุดนี้ ถามว่าที่สุดแล้วเนี่ย ในเดือนนี้คุณจะได้ไปสู่จุดใหม่ของคุณที่ปลอดภัยไหม ดูหนักหน่วงมากเลยนะ ห้าไม้เท้ามากับห้าไม้เท้าเลยอะ ในที่ที่คุณอยู่เนี่ย คุณต้องมีปัญหาทะเลาะกับกลุ่มคนอะกับใครสักกลุ่มหนึ่งอะแล้วกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลเยอะด้วยนะ ไม่ใช่คนธรรมดา อาจจะเป็นพวกนักการเมือง หรือไม่ก็นักการเมืองรวมกับกลุ่มคนใกล้ชิดของคุณอะลุม ลุมจับจ้องคุณ เอ่อ อาจจะสะกดรอยตามคุณตลอดเวลาก็ได้อะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอะ ก็เป็นได้นะ Nine of Cups อืม The Moon เออ รวมไปถึงเรื่องคุณไสยมนต์ดำอีก เหมือนคุณจะโดนทุกอย่างเลยเนอะ โอ้ คนที่ทำร้ายคุณน่ะ เป็นคนที่มีอิทธิพลมีอำนาจสูงมากเลยนะ โอ้โห The Death ค่ะ เออ โอเคนะ The Devil เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไพ่สองชุดออกมาเหมือนกันเลยอะ มันเหมือนคุณกำลังอยู่ในสภาวะที่ดูจะไม่ปลอดภัยเอามากๆนะ แม่หมอมองว่าไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของจิตใจ แน่นอนแหละ คุณไสยมนต์ดำ ศาสตร์เขมร ผีตายโหงทั้งนั้นนะคะ ที่ติดตามคุณอยู่เนี่ย ที่เขาเอามาลุมคุณ แล้วก็คนที่มีแต่อิทธิพลที่น่ากลัวนะคะ ที่รายล้อมคุณอยู่รอบๆ แล้วดูเหมือนเขาจะทำร้ายคุณแบบรวมกลุ่มกันน่ะ ทำร้ายคุณในทางที่ลับด้วยนะ ไม่ได้ประเจิดประเจ้อแบบให้คนอื่นรู้ได้ แต่ตัวคุณเองอะอึดอัดไปที่ไหนก็ดูจะไม่ปลอดภัยเหมือนมีคนสอดส่องคุณตลอดเวลา ยิ่งกว่าในหนังอีกอะ มันเหมือนชีวิตแบบ โดนสายสืบ เคยดูเรื่องอะไรนะ จาราจาราจนเหรอ จาราจาราชน สักสักคนนี่แหละจำไม่ได้ สักหนังเรื่องหนึ่งอะจำไม่ได้ มันคล้ายๆอย่างนั้นนะที่พระเอกโดนโดนคนติดตามอะทั่วโลกอะลักษณะของคุณก็คล้ายๆอย่างนั้นเลยเนาะกระดิกไปทางไหนไม่ได้เลยอะโดนคนติดตามจับจ้องตลอดเวลา สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะได้คุณเป็นน้อยก็ได้นะ มันเหมือนมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องอะเหมือนกับ ถ้าคุณไม่ไปเป็นเมียเมียเก็บเขา เขาจะไม่มีวันปล่อยคุณก็เป็นได้ บางคนนะ ถ้าตามหน้าไพ่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะเหมือนคุณปฏิเสธความรักเขามาแล้วเขาเป็นผู้มีอิทธิพลอะ แล้วถ้าคุณไม่ยอมเขาจะตามคุณไปทุกที่อีก ฮือก็ เจ็ดดาบ เออ คุณเหมือนคุณโดนสอดส่องตลอดเวลาจริงๆนะ The Emperor มาไพ่มันชุดเดียวกันหมดเลยอ่ะคนที่ คนที่คุณมีปัญหาด้วยเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงมากๆเลยค่ะต้องการไพ่แนะนำอะค่ะว่าจะหลุดพ้นได้ยังไง อ่าสภาวะดูมันไม่โอเคเลย King of Wands อีกสักห้าใบนะ The Justice สามถ้วย Queen of Pentacles The Hermit โอเค เก้าถ้วยและใบจบแปดเหรียญมามามา คนราศีมีนแม่หมอไม่รู้ว่าแรนดอมนี้เป็นของใครแต่ถ้าคุณมีชะตาแบบนี้อยู่คุณกำลังโดนคนที่มีอิทธิพลน่ะลุมคุณอยู่นะ ทั้งจับจ้องสะกดรอยจ้องทำร้าย จ้องสกัดคุณทุกวิถีทางรวมไปถึงคุณไสยมนต์ดำกับคุณอยู่นะหรือคุณมีมีปัญหากับคนผู้ทรงอิทธิพลพลเป็นกลุ่มก้อนอยู่เนี่ย แน่นอนที่สุดเขาบอกว่าให้คุณโยกย้ายออกมา อย่าอยู่ตรงนั้น มันไม่ปลอดภัย มันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะคุณจะหนีไปบวชก็ได้ตามหน้าไพ่นะคุณจะหนีไปบวชก็ได้นะคะหรือไปที่ไหนไกลๆไปเริ่มต้นอาชีพใหม่ของคุณหรือว่าลองผันตัวเองทำอาชีพอะไรก็ได้ลงสู่โลกโซเชียลนั่นหมายความว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนอาชีพนี้มันตามคุณไปทุกที่ได้อะ เออไม่ต้องผูกติดอยู่กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะคะ เพราะดูคนที่คุณทำร้ายคุณหรือจับจ้องคุณอยู่มันเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเป็นแก๊งใหญ่เหมือนพวกแก๊งมาเฟีย แก๊งแบบอืมพวกทรงอำนาจพวกนักการเมืองพวกทหารพวกอะไรอย่างเงี้ย ที่มันมีอำนาจมีเงินทองเยอะๆอ่ะแล้วคุณตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ บางทีถ้าเป็นผู้หญิงนะแม่หมอมองว่าเขาอาจจะอยากได้คุณเป็นเมียน้อยเมียเก็บ แต่คุณไม่โอเคกับเขาอ่ะ และความที่เขาต้องการคุณอ่ะเมื่อคุณขัดใจเขา เขาก็ไม่ยอมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่า คุณก็เลือกแต่งงานกับเขาอ่าหนึ่ง <laughs> เลือกเป็นเมียน้อยไม่เก็บเขานะคะสองก็คือเลือกที่จะไปบวช เออไปบวช สามก็คือเลือกที่จะไปไกลๆ หนีออกไปไกลๆเลย แล้วงานอ่ะอย่างที่บอกทำงานบนโลกโซเชียลให้มันตั้งตนได้แล้วก็หนีไปไกลๆเลยค่ะ มีสามทางให้คุณเลือกนะคะตามหน้าไพ่นะ อันดับแรกนะคะพอดูเหมือนกลุ่มพวกนี้เขามีอำนาจทางกฎหมายด้วยอ่ะคุณไม่สามารถไปต่อกรอะไรเขาได้เท่าที่ดูแล้วนะไพ่ สองชุดออกมาเหมือนกันเป๊ะเลยในทิศทางเดียวกันเลยอ่ะ เนี่ย The Moon ก็เหมือนกันห้าไม้เท้าก็เหมือนกัน Devil ก็เหมือนกัน The Death ก็เหมือนกัน The Emperor ก็เหมือนกันนะเอาอะไรอีกล่ะ เนี่ยไพ่ก็แนะนำบอกว่านี่เนี่ย เอ่อถ้าคุณไปฟ้องร้องทางกฎหมายก็บอกได้ว่ายาก เพราะคนที่มีอิทธิพลทางกฎหมายมันอยู่ในเงื้อมือของเขาหมด อืมเขาบอกว่าอย่างที่หนึ่งคุณยินยอมเป็นของเขาซะ จบ สามีน้อย เออสามีน้อย เมียน้อย เกย์น้อย เออ ได้หมดนะคะ <laughs> คือมันเป็นเรื่องราวของเพศที่สามได้ด้วยไง ได้ด้วยอะค่ะ แล้วคนคนที่เขาต้องการคุณมันเป็นคนที่มีอำนาจ มีอำนาจ มีอำนาจอยู่ในมือ มีกลุ่มก้อน คุณไปทำอะไรเขาไม่ได้อะคุณไปต่อกรเขา คุณก็มีแต่จะเจ๊งบงอะไม่ปลอดภัยอะค่ะ ยอมค่ะ อันดับแรก ยอมถวายตัวนะคะ ถวายตัว เออ โอ้ยตายละ อันดับที่สองก็คือ ออกโบสถ์เลยค่ะ เออ ฉันอยู่ในสมณะชีพราหมณ์ไปเลย ใครจะมาเอาฉันออกจากการเป็นพราหมณ์ การเป็นพระเนี่ย การเป็นชีเนี่ย มันคงจะบาปกรรมหนักนะ หนีออกธุดงค์ไปเลยค่ะ ไปไกลๆเลย ไปบวชแถวพม่าลาวเวียดนาม ก็ไปเลยนะคะ ไปไกลๆ อืม อันดับที่สามก็คืออย่างที่บอกนะคะ ย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ย้ายออกไปเลย หรือถ้าเผอิญมีคนมาแบบ มีความรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณอะ แล้วความรักครั้งนี้จะพาคุณไปต่างถิ่นต่างแดนก็ไปเลยนะคะ นั่นเป็นสภาวะหนึ่งที่คุณจะปลอดภัย นะ และจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เออ ไพ่เขาบอกว่า แต่ในเรื่องของการเงินการทองคุณยังไปได้ คุณยังไปได้นะคะ อาชีพการเงินการทองคุณยังไปได้ แต่ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยคุณต้องหาทางหลีกหนีนะคะ แม่หมอก็ไม่รู้ว่าแรนดอมนี่ของใครแต่อ่านแล้วรู้สึกอึดอัดตามคุณเลยอะ เออ เอาเป็นว่าก็ ไม่ว่าจะเป็นแรนดอมของใครก็เป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณนะ ให้คุณสามารถฟันฝ่า กลุ่มคนเหล่านี้ไปได้ ฟันฝ่าจากไอ้พวก เอ่อ ไม่มีศีลพวกนี้ออกไปได้ พวกเห็นแก่ตัวออกไปได้ ฟันฝ่าออกจากกลุ่มอิทธิพลอำนาจมืดพวกนี้ออกไปได้ แล้วก็ฟันฝ่าออกจากอิทธิพลคุณไสยมนต์ดำไปเริ่มชีวิตใหม่ที่ ที่ที่ปลอดภัยนะคะ ได้นะคะ อ่า ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ